อักษรย่อชัดๆ หรือว่าจะสิบราย อักษรย่อชัดๆ อดีตดาราซีรีส์ดังที่หอบและเงินสาวหลักล้านที่เหลือว่าหาสิบราย ถึงประเด็นร้อนนักสืบและโซเชียลกำลังจะตามซุ่มกันรัวๆค่ะ มีหลังมีอดีตนักร้องนักแสดงซีรีส์วายอักษรย่อพอลอพอพอถูกแฉว่าเอพฤติกรรมของลอที่ชอบโกงเงินและก็โดยยืมเงินและผู้หญิงแล้วกับคนที่ครอบครัวเป็นประจำและเงินหลักล้านเลย อ้างว่าจะไปนำทำลงทุนธุรกิจบ้างแต่ลูกเขาก็เข้าโรงพยาบาลบ้างพ่อแม่เสียบ้างนั่นเองหรือว่าเรียนมหาวิทยาลัยสงสัยแห่งดังหนึ่งก็เตรียมไปไม่จบนั่นเอง เพราะว่าผู้สำหรับผู้หญิงท้องแล้วก็ต้องชัดเจนใช้ค่าใช้จ่ายหายไปเลยหนึ่งล้านบาทแบบผ่อนจ่ายนั่นเอง ปัจจุบันหนุ่มคนดังนั้นที่ทำงานอยู่ที่บาโล ชื่อดังทั้งเอยามสยานดาราที่ใช้ชีวิตกินหรูหราแบบอยู่สบายแม้แต่ยกเสียงหายคนทั้งขายและหญิงแต่ก็กลับไม่ดินลมที่จะหาเงินมาใช้หนี้สักบาทซ้ำยังหลอกคนอื่นไปเรื่อยๆ แถมก็ยังติดการพนันออนไลน์อีกด้วยนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีมิจฉาชีพโกงที่มหาศาลตัดสินแล้วแต่เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเหตุเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และทำแบบนี้มาหลายปีแล้วแต่บินน้ำตาและเล่นละครมีนี่แหละก็ถูกหลอกมากว่าสิบคนนั่นเอง ซึ่งก็เหตุผลที่ผู้เสียหายก็นำมาโพสต์ลงนั้นก็ไม่ได้ต้องการและโจมตีแต่ต้องการและก็เตือนภัย และตอนนี้ก็มีผู้หญิงหลายสาวๆหลายละเอียดออกตัวว่าเป็นผู้เสียหายด้วย